สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชม บล็อก creditbut.blogspot.com ของผมนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาบล็อกของผมเนี่ย ก็จะมีอยู่ 2 ประเภท คือ 1. อยากทำบัตรเครดิต อยากได้บัตรกดเงินสด สมัครไม่ผ่าน สมัครไม่ได้ ไม่ได้บัตรเครดิตสักที กับ 2 กลุ่มที่เป็นหนี้บัตรเครดิตทำยังไงหนี้บัตรเครดิตจะหมด นะครับสำหรับกลุ่มที่สมัครบัตรเครดิตนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้เนาะ คนที่จะสมัครเครดิตบัตรเครดิตได้เนี่ยเงื่อนไขก็ไม่มีอะไรฮะ ผมจะเขียนเสมอๆแบบว่า แทบจะทุกบทความเลยก็ว่าได้คุณสมบัติของผู้สมัครบัตรเครดิต เอาง่ายๆเลยคือ 1. มีเงินเดือนประจำหรือมีรายได้ประจำ ซึ่งต้องผ่านบัญชีธนาคารย้ำนะครับว่าต้องผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นและ 1 เงินเดือนคือ 15,000 บาทขึ้นไปและที่สำคัญคือมีอายุงาน แล้วแต่บัตรนะครับแต่ส่วนใหญ่คือมากกว่า 3 ปี แต่บางปีบางบัตรก็มากกว่า 1 ปีแบบว่าผ่านโปรก็โอเคและให้ทำบัตรแล้ว นะครับข้อที่ 2 ก็คือในส่วนของเรื่องเครดิตบูโรหรือ NBC นะครับก็คือไม่มีประวัติที่ผ่อนชำระล่าช้านะครับ แล้วก็ถ้ามีประวัติผ่อนชำระล่าช้าเนี่ย ถ้าเป็นเกิน 30 วัน 60 วันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็สมัครไม่ค่อยผ่านแล้วนะฮะเท่าที่เคยสัมผัสมาเคยได้ยินมา 3. เป็นคนไทยแน่นอนทุกคนต้องเป็นคนไทยอะมาอ่านบอกผมอันนี้ก็ข้ามไปแล้วกัน 4. นะครับ ที่ทำงานที่มีหลักแหล่ง นะครับ ที่สามารถตรวจสอบได้ ฝ่ายวิเคราะห์สินเชื่อของบัตรสามารถโทรเข้าแผนกบุคคล ไป confirm ไปยืนยันว่าคุณเป็น ลูกจ้างหรือพนักงานของบริษัทนี้จริงนะครับ และก็ที่ดีก็คือควรจะมีโทรศัพท์บ้านด้วยเพราะว่านอกจากจะมีเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์โทรศัพท์บ้านก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าบาง บัตรเครดิตก็จะมองว่า อย่างน้อยก็หากเบี้ยวขึ้นมานะเว้ยก็ตามตัวได้ง่ายขึ้น ข้อ 5 ก็คือไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับหรือถ้า เป็นบุคคลล้มละลายไปแล้วก็ปลดล็อก น่าจะต้อง 5 ปีขึ้นนะครับถึงจะ รับ ทำบัตรเครดิตได้แต่ว่าก็แค่ บาง บัตรหรือบางสถาบันการเงินเท่านั้น ข้อ 6 นอกจากเงินเดือนจะผ่าน บัญชีธนาคารแล้วมันจะต้องมีสลิปนะครับเพื่อเอามายืนยันหรือว่าเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับข้อ 7 ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว หมายความว่า สมมติผม เงินเดือน 20,000 บาท มีค่าผ่อนรถ 8,000 บาท มีค่าผ่อนบัตรเครดิตเดือนละ 2,000 บาทรวมกันเป็น 10,000 บาทเนาะค่ารถ 8,000 ค่า บัตรเครดิต 2,000 รวมกันเป็น 10,000 บาทอันนี้ผมมีภาระหนี้ที่ต้องจ่ายคือเดือนละ 10,000 ผมเหลืออีก 10,000 บางบริษัทอาจจะมองว่าเอ้ย คงทำไม่ได้แล้วอ่ะ ก็อาจจะอนุมัติไม่ผ่าน ไม่ยอมให้บัตรเครดิตเรานะครับ แล้วก็ บางบัตร ก็อาจจะให้ก็ได้แต่ว่าวงเงินที่ได้ก็อาจจะ 10,000 20,000 อย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่มีประโยชน์ยกเว้นว่าจะเอาบัตรเครดิตนั้นมาไว้เติมน้ำมันนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับการสมัครบัตรเครดิตซึ่ง คนที่เข้ามาบล็อกผมก็สามารถดูได้ที่เนี่ยครับรายละเอียดเนี่ยแต่ละบัตรเนี่ยครับก็คือ มีวงเงินที่ต่างกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาสมัครเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าอย่า เอาในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยมาคิดนะครับเพราะว่าทุกๆบัตรเนี่ยแทบจะดอกเบี้ยเท่าๆกันคือ 18-23% คือใกล้เคียงกันนะครับแต่ที่ผมอยากจะแนะนำคือถ้าจะเน้นรูดซื้อสินค้า ก็ให้ทำบัตรเครดิตรูดซื้อของก็ให้ทำบัตรเครดิตจะเติมน้ำมันก็ให้ทำบัตรเครดิตแต่ถ้าเป็นคนที่ ต้องการวงเงินสำรอง ต้องการใช้เงินสดนะครับผมก็แนะนำให้ทำเป็นบัตรกดเงินสดนะครับ ซึ่งก็จะมีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสด KTC Power แล้วก็ตัว Citibank Ready Credit นะครับ หรือพวก SCB ก็มีนะครับ คือ ผมแนะนำว่า ทำให้มันถูกประเภทนะครับเพราะไม่งั้นถ้าสมมติเอาบัตรเครดิตเนี่ยไปกด เงินสดออกมาจากตู้ ATM เนี่ยคือค่าธรรมเนียมเนี่ยบานเลยนะฮะคือ มันไม่โอเคอ่ะมันใช้ไม่ถูกประสงค์ไม่ผิดวัตถุประสงค์นะครับพูดง่ายๆ ดังนั้นคนที่จะสมัครบัตรเครดิตถ้าจะใช้รูดซื้อสินค้าให้ทำบัตรเครดิตถ้าจะ ใช้เพื่อเป็นวงเงินสำรองเวลาแบบ ไม่พอใช้ไม่สบายต้องการเงินสดด่วนทำบัตรกดเงินสดนะครับหรือบางสถาบันการเงินก็ทำพร้อมกันไปเลยอย่าง KTC ก็ทำ KTC ไปทั้ง KTC บัตรเครดิตแล้วก็ KTC Proud ไปเลยนะครับ อ่ะ จบและสำหรับคนที่ ต้องการสมัครบัตรเครดิตเบื้องต้น นะครับ ส่วนที่2สำหรับคนที่เป็นหนี้ คนที่เป็นหนี้บัตรเครดิต ก็จะมีอยู่ จะบอกว่าไงล่ะผมก็เคยผ่านหนี้บัตรเครดิตมาแล้วนะ การเป็นหนี้นี่คือมันเป็นอะไรที่แบบ มหาโหดนะครับกว่าจะใช้หมดจ่ายแต่ขั้นต่ำขั้นต่ำเมื่อไหร่จะจ่ายหมดซึ่งผมก็เคยเขียนไว้ในบล็อกของผมนะครับว่าจ่ายแต่ขั้นต่ำเนี่ย มันไม่มีทางหมดนะครับ นึกออกไหมฮะคือเราจ่ายแต่ขั้นต่ำขั้นต่ำมัน อย่างที่ผมเคยเขียนไว้ในบล็อกคือเมื่อไหร่จะหมดอ่ะอันนี้ตัวอย่าง ง่ายๆนะฮะ เงินต้น 10,000 นะครับ ดอกเบี้ย ผมไม่มั่นใจว่าตอนนั้นผมคิดดอกเบี้ยที่เท่าไหร่นะ ผมคิดที่ดอกเบี้ย20% ต่อปีนะครับ แล้วก็มาหารเป็นเดือนนะครับ ก็คือ เงินต้นบวกดอกเบี้ยสมมติผมไปรูดซื้อสินค้า10,000แล้วผมจ่ายแต่ขั้นต่ำคงเหลือขั้นต่ำคือ 10% ก็คือ 1,600 ผมจ่ายเข้าไปปุ๊บ มันก็ตัด เงินต้นเหลือเท่านี้แต่จริงๆคือ มันไปตัดในส่วนของดอกเบี้ยออกนะครับก็คือ กว่าจะหมดนะฮะคือเป็นปีแล้วก็ยังไม่หมดเงินถ้าเราจ่ายเฉพาะขั้นต่ำนะครับ เห็นไหมฮะจะเห็นได้ว่ามันไม่หมดอันนี้ผมแค่ยกตัวเลขแบบเล็กๆนะฮะ หรือ เราควรจะ manage อย่างนี้นะครับว่าเฮ้ย ตั้งใจเว้ย ว่าจะ จ่ายขั้นต่ำเดือนละ1,000เว้ย นะ ก็เอาเลย เงิน10,000เดือนละ1,000 10 เดือนเบ็ดเสร็จเราจ่ายไปประมาณ 11,000 นะครับ 11,000 11,100 นี่1,100 บาทเป็นดอกเบี้ยไป คือตัวนี้ก็จะช่วยได้สำหรับการบริหารการใช้บัตรเครดิตหรือใครที่เป็นหนี้ไปแล้ว ผมก็เคยพูดเรื่อง haircut เนาะ haircut นี่คือถ้าอายุเยอะแล้วเกิน จะบอกว่าเกิน 25 แล้วผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะฮะ ตอนนั้นผมที่ผมทำก็คือตอนนั้นผมอายุ 20 จบมหาลัยใหม่ครับประมาณ 21 22 ครับ เป็นหนี้บัตรเครดิต3ใบใบละ 40,000 ก็ประมาณ 120,000 นะฮะรวมดอกเบี้ยค่าทวงถามนั่นนู่นนี่โอ้เห็นบิลมาจากสำนักงานทนายมา 150,000 ผมจะเป็นลมเลย ตั้งสติไม่อยู่เอาไม่อยู่โอ้ ผมไม่จ่ายเลยนะฮะอันนี้เรียกไงครับแล้วผมก็ค่อยๆทยอยสะสมเงินไว้สะสมเงินไว้ ตัว บัตรเครดิตก็มายื่นข้อเสนอว่าเอ้ยนี่คุณอ่ะที่คุณรูดไป 40,000 50,000อ่ะเราลดเหลือ 30,000 นะคุณปิดวันนี้ไหมโอเคไหม ถ้าสมมติเป็นเงื่อนไขที่คุณรับได้หรือคุณอาจจะเจรจาต่อรองได้คุณทำเลยนะคุณก็เจรจาต่อรองถ้าอยู่ในเงื่อนไขอยู่ในเงินที่นะคุณก็ค่อยๆทยอยปิดทีละใบทีละใบ แต่สิ่งที่จะตามมาคือประวัติบูโรของคุณเสียนะครับ บางธนาคารเขาเก็บดึงบูโร3ปีบางธนาคารดึง2ปีแต่ส่วนใหญ่ดึงอยู่ที่2ปีนะฮะหมายถึงว่าคุณจะไม่สามารถกู้หรือทำธุรกรรมทางการเงินได้หรือ2ปีเพราะว่า ประวัติคุณเสียคุณไม่จ่ายหนี้มันไม่ใช่ว่าไม่จ่ายหนี้คุณชำระล่าช้าและคุณก็มาจ่ายเพื่อปิดบัญชีและที่สำคัญนะครับหลังจากปิดบัญชีเสร็จอย่าลืม ขอหนังสือรับรองจากสถาบันการเงินหรือ บัตรเจ้าของบัตรนะครับว่า เราได้ทำชำระและปิดวงเงินบัตรเครดิตเลขที่นี้ เรียบร้อยแล้ว นะครับ หรือ ผมหรือเยอะจริงๆเลยเอาคือ มันเป็น อย่างนี้คนที่เป็นบัตรเครดิตเราต้องเริ่มมานั่ง list แล้วว่า เราลดค่าใช้จ่ายลงได้ไหมหารายได้เสริมได้ไหม ลดค่าใช้จ่ายไม่ได้แล้วเราจะหารายได้เสริมได้ยังไง แต่ถ้ามีข้ออ้างว่าโอ้ยแค่รายได้ก็รายจ่ายก็เยอะ รายได้เสริมก็เหนื่อยทำงานประจำก็เหนื่อยแล้วอันนี้ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็เป็นหนี้ต่อไปนะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันจะต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะฮะ บัตรที่เคยใช้งดเลิกใช้เลยได้ไหม อย่าใช้ต่ออย่าใช้เพิ่ม อย่าเอาบัตรมาหมุนกันผมก็ทำมาแล้วเหมือนกันเอาบัตรที่1มาใส่บัตรที่2บัตรที่3มาใส่หมุนไปหมุนมาหนี้ก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันไม่โอเค ดังนั้นวินัยทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญ ถึงจะเป็นหนี้บัตรเครดิตผมแนะนำเลยว่า ให้เก็บเงินสดสำรองไว้ด้วย ตัวอย่างเช่น เงินเดือน 20,000 บัตรที่ต้องจ่ายเนี่ย เดือนละ10,000 12,000อย่างเงี้ย เหลือ 8,000 อีก 1,000 เก็บไว้ในออมทรัพย์ได้ไหม เป็น 13,000 ตัวบัตรก็ค่อยๆทยอยไปนะครับเทคนิคที่สำคัญอีกอย่างที่ผมใช้ก็คือ ถ้ามีหลายบัตรเอาบัตรหนึ่งก่อนเอาทีละบัตร2บัตรแรกสมมติขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาท2บัตรนั้นก็ 2,000 คราวนี้ตัวบัตรที่3มี วงเงินหรือมีหนี้อยู่ที่ 30,000 ขั้นต่ำมัน 10% ก็คือ 3,000 เนาะเราจะจ่ายครั้งละ 5,000 นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 5,000 5 6 30 ก็ปิดหนี้6เดือนปิดหนี้เสร็จรวมทั้งพอปึ๊บเรามีรายจ่าย 50,000 บวก 1,000 บวก 1,000 ก็คือ3ใบคือ รายจ่ายเดือนละ 70,000 ถูกไหมครับพอเราทำอย่างเงี้ย1ใบเสร็จปึ๊บ 5,000 จบก็จะเหลือรายจ่ายแค่ 2,000 ของใบของบัตรเครดิต2ใบเพราะว่าใบที่วงเงิน 30,000 เราปิดไปเรียบร้อยแล้วจ่ายไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มอีก2ใบที่เหลือเราเลือกว่าจะเอาใบไหนก็มาจ่าย 5,000 อีกใบใดใบหนึ่งหรืออาจจะ 2,000 3,000 คือจ่ายให้มากกว่าเพื่อน1ใบนะฮะอย่าไปโหม นะครับหรืออย่าไปแบบกระจายเพราะว่ามันจะไม่หมดสักอัน ค่อยๆทำอย่างนี้ทีละใบปิดทีละใบปิดทีละใบนะครับ ถามว่าใช้ระยะเวลานานไหมผมต้องถามว่า คุณน่ะ เป็นหนี้มานานหรือยังคุณอยู่ในวงจรนี้มานานหรือยังถ้าคุณ ทำมาแบบนี้ 3-4 ปีก็ระยะเวลาการออกจากหนี้ก็พอๆกับ การสร้างหนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามบล็อก บัตรเครดิตของผมเนาะ ก็ใครที่ต้องการรับข้อมูลข่าวสาร ก็เลื่อนมาที่ด้านล่างบล็อกของผมแล้วก็กรอกอีเมล address นะครับแล้วก็กด submit ก็ เวลาผมอัพบทความอะไรใหม่ๆก็มันก็จะส่งเข้าอีเมลนะครับจะได้ไม่ต้องมารอเปิดดูเนาะ ยังไงวันนี้ก็ ผมมองว่าทุกท่านคงจะได้สมัครบัตรเครดิตตามที่ใจต้องการแล้วก็คนที่เป็นหนี้อยู่ก็คงจะเบาบางลงในส่วนของภาระหนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้หรือถ้ามีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาผมได้หรือคอมเมนต์ได้ที่บทความของผมถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาตอบให้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คนที่ติดตามบล็อกผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ต้องการสมัครบัตรเครดิตอย่าลืมมาดูที่ บล็อกผมนะครับโอเคครับขอบคุณครับ